สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับไพ่ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับผม มารับชมนะครับตอนนี้อยู่กับพ่อธรรมแอด เนาะพี่น้อง งวดที่แล้วเปิดตัว บอเข่า เอา งวดนี้ครับงวดวันที่ สิบหกพฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับผม พามารับชมพามาฟังน้ำกัน อีกงวดได้อพี่น้อง เอาสวัสดีครับพ่อธรรมแอดครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อธรรม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอางวดที่แล้วบ่เขาเนาะพ่อธรรมเนาะ
แม่น
อ่า
งวดนี้แก้ตัวใหม่เบิ่งดู
อ่านะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
อ่า
มีเขามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่ามันก็เป็นแปลกๆอยู่ดอก
จังใดงวดนี้ไปทางใดได้มาแต่ไสงวดนี้
งวดนี้ไปเอาอยู่
ครับ
น้ำตก
ไปเอาอยู่น้ำตก
แม่นน้ำตกมันเป็นทางสามแพร่งเป็นวังเป็นเกาะอยู่หั่น
น้ำตกมันเป็นทางสามแพร่งเป็นว่างเป็นเกาะ
ครับน้ำไหลอ้อมเบิด
อยู่แถวใดไปเอาจังใด
อืม
อยู่อยู่ทางขึ้นบ้านโนนม่วงหวานครับ
โน่นเอ่อทางขึ้นบ้านโน่นม่วงหวานโอ้เคยไปอยู่
มองน้ำตกเป็นสะพานบ่พ่อ
เออมองเออนั่นแหละนั่นแหละ
บางสะพานเนี่ยเป็นบ่ครับผม
โอ
แม่นแต่ว่าอยู่ทางใต้นี่
้ค่ะ
อ
ภาพ
โอ้
ืมอ่ะครับไอ้ผมโอ้ดีภาพอ
แม่นื
ม
มันเป็นไอ้เขาห้องไม้ประตูผีมันเป็นต้นไทรย่อย
อันนี้เขาเรียกว่า
ไทรย่อยแต่ว่าเป็น
ไทรย้อย
แม่น
อันนี้ต้นไทรย้อย
แม่นครับ
เขาจะว่าไม่ประตูผี
แม่น
อืม
โอ้เปล่าอยู่นี่ติ
แม่นเราอยู่นี่
ค่ะแต่พอไม่รู้เบิ่งเลย
บ่าวเฒ่าผมเคยไปอยู่ผมผ่านอยู่ไอ้สะพานนั่นนะมัน
อืม
ครับครับแต่ว่าหันอยู่ใต้สะพานพี่
มันจะเป็น มันบ่ครับ
แม่นอยู่ทางใต้
มันจะเป็นอ่า
ไม้ประตูผี
คล้ายๆว่าลำห้วยนะครับเนาะ
ครับแม่น
เออทางไปบ้านโน่นม่วงหวาน
แม่น
ไปเฮ็ดจังไดเอาไปนั่งเอาบ่
ข้างเขาเลยค่ะ
ไปไปไปนั่งเอาครับ
ไปนั่งเอา
แม่นไปนั่งไปนั่งสวดนั่งทำพิธีขอนเพิ่นล่ะนี่
ครับผม ครับโอ้นี่ท่านผู้ชมเอาเอาไม่ผมเบิ่งไกลๆนะครับผม นี่เดี๋ยวครับขยับออกไปนิดนึง อืมอืม
นี่แหละ
ใต้ต้นไส้นี่บ่
แม่น
โอ
ใช่พ่อ้
เพราะว่าผมผมเคยไปขอนำเพิ่นอยู่นี่ตอนนั้น
ครับ
ตอนนั้นผมยังบ่ได้เป็นพราหมณ์เด้ไปเป็นลูกจ้างเขาเจ้า
ครับ ครับ
อืม
เข้าเบิดกินเออลงไปหาหน่อไม้ไร่มันเป็นดอนหน่อไม้ไร่อยู่หั่นน่ะ
อืม ครับ
อืม
อืม
โอ้ยปู่เอ้ยซอยลูกซอยหลานนี่เด้อเงินสิเบิดล่ะ
แต่มาเบิ่งไกลๆนะพ่อ
ครับ
สิบ่มีเงินซื้อข้าวกินแล้วได้ว่าซั่น
โอ
ครับ
้
พอดีลงลงไปยามมื้อแลงขึ้นมาก็เพิ่นก็ มาฝันฝันฝันดีดี
ครับ
เออมาฝันจังซี่มาเป็นตาได้โชคอยู่เย้าว่าซั่นเว้ากับเมีย
ครับ
พอดีลงกรีดยางไปเขียนให้สามตัวเลยอยู่ในก้อนขี้ยางนะ
ครับ
ไปซื้อก็ถึงสามตัว
อื
ได้หมื่นกว่าบาท
ม
เออจังได้จังได้เงินซื้อข้าวเอาเราไปช่วงนั้น
อืม
อันนี้ไปนั่ง
ขึ้นมาแต่ใต้ใหม่ๆมื้อวานนะครับ
ไปนั่งเมื่อใดไปนั่งเมื่อใดครับ เมื่อวาน โอ้เมื่อวาน
เอาวันนี้วันวันพระ
มื้อวาน แม่นวันพระวัน
เมื่อวานวันพระ
ค่ะ
อังคารสี่สิบห้าค่ำพร้อม
โอ
ใต้ต้นนึงครับ
้
ต้นไทรย่อยครับแม่น
ต้นไส้ต้นไส้ย่อย
แม่น
เอิ้นว่าไม้ประตูผี
แม่น
โอ้ คือเอิ้นว่าไม้ประตูผีพามพอพาม
เพราะว่ามันเป็นมันเป็นประตูเบิดสุด้านนะครับ
พอทำ โอ้นี่อืม
แม่นมันเป็นช่องลงมาเป็นประตูเบิดสุด้าน
อืม
อยู่ทางข้างมันมันมันสิมีต้นเดียวแต่ว่าหันเป็นหลายต้นเป็นต้นขึ้นเป็นต้นขึ้นเรียงกันไปแต่ว่าเป็นซุ้มประตูเบิด
ครับ
อืม
อ่า
อืม
อู้ขนลุกเนาะ
เดี๋ยวขึ้นไปเทิงๆมันมันเป็นคือเฮือนคนเนี่ยคือพระราชวังเนี่ย
ค่ะ
ครับ
โอ้เว้ามาขนลุก
ก็เลยเอิ้นว่าไม้ประตูผี
เพิ่นฮ้องจังซั่นครับผู้เฒ่าโบราณแต่ไปสองคนก็ไอ้โต้ง
เพิ่นห้อง ไปหลายคนบ่ ไปสองคน
แม่นไปสองคน
โอ้ไปสองคนนึงติครับ
แม่น
อืม
ไอ้โต้งว่าโอ้ยอ้ายข้อยคืออยากได้เด้อ้ายว่าซั่น
ครับ
มันเป็นไม้มงคลได้อ้ายว่าซั่น
อืม
ไปตัวไปนั่งอธิษฐานก่อนมื้อใหม่อ้ายจังสิพามาขอเอาดอกครับ
อืม
ครับ
ไปย่ำขึ้นว่ายังเว้นพอ
ยามมื้อแลงค่ำๆมาแล้วทุ่มสองทุ่มยังได้ออกมาทุ่มกว่า
โอ
ค้รับ
อ่าเพราะว่าเมียไอ้โต้งบ่มีหมู่อยู่นำ
ครับ
ก็เลยได้ไปตอนหัวค่ำ
แม่นไปนั่งทำพิธีอยู่นั่น
แม่นครับนี่แหละ
จังใดบัดนี่
ก็
ได้บ่หรือจังใดอ่ะ
ได้อยู่ครับ
อืมเอาได้มาอยู่ท่านผู้ชม
เออ
เอาลอง
แต่ว่าตัวเลขตัวเลขมันอยากแตกอยู่เด้อ
ตัวเลขอยากแตก
อ่าแต่ว่าตัวตัวเลขเก้าก็เป็นแปลกๆครับ
ครับ อืม
เห็นบ่
เอาจุด
เป็นคือหน้าตาคนนี่ล่ะ <laughs> มีมี
เอา อืมท่านผู้ชม
อ่า
ห้า เก้าเจ็ด
ครับ
โอ้ แต่ว่าเลขเก้านี่เป็นขึ้นนะ
แม่ทางหลังเลขเก้าเห็นบ่
เป็น อืมทางหลังเลขเก้าไหมครับมีคือมีตามี
มีตามีหยังพร้อม
อืม ครับ
อืม
อ่า
อืม ครับอันนี้จุดธูปขอเพื่อนนำขอจุดธูป
จุดธูปขอครับส่วนมากผมผมสิไปจั่งซี้ถึงผมบอกบ่าวเฒ่ามื้อเช้านี่ว่า
ครับ
คันซาผมไปแต่เก่า
ครับ
มันสิออกสองงวด
เดี๋ยวสองงวด
แม่น
อืม
เพราะว่าแต่ว่าที่แน่ๆผมคิดว่าต้องเข้าเลขงวดนี้เพราะว่าเมื่อคืนผมฝันว่าผมได้ขึ้นภูหม้องเก่า
ครับ ครับ
เออมันเป็นเลขตัวนี้แต่ว่าตัวเทิงนี่จากจากห้ามันเป็นแปดมันเป็นแปดเก้าเจ็ดงวดนั้นมันออกเก้าเจ็ด
อืม ครับ
งวดงวดหลังมา
ค่ะ
มันก็ออก แปดเก้า
ครับ
อ่าเก้าแปด
อืม
คืองวดนั่นก็ได้
อืม
ก็สิว่าฝันฝันเกี่ยวหม่องผมไปจุดธูปแต่เก่า
ครับ
ไปนั่งภาวนาแล้วก็จุดธูปแม่นบ่คะพ่อ
แม่นไปนั่งภาวนาแม่น ทำพิธีแผ่เมตตาสวดแผ่เมตตาให้เขาเจ้า
โอ้
อ่าสวดมนต์แผ่เมตตาเฮ็ดเบิดทุกอย่าง
ค่ะ
อ่าที่เป็นมงคลแก่เพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
อืม สามตัว
อืม
พอทำพอทำตัวใดล่ะห้าเก้าเจ็ดเลยป่ะครับผม
ห้าเก้าเจ็ด
ครับยกขึ้นไปผมหนึ่งนะครับป้าดเห็นชัดพี่น้อง
อ่า ห้าเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ด
ครับ
อืมแล้วก็เก้าห้าเด้อ
ห้าเก้าเจ็ด
ครับ
เก้าเจ็ด
ครับ
เก้าห้า ครับ
แต่ว่า
ครับ
มันมันมันสิมีตัวแปลกอยู่เจ็ดกับหนึ่งมันสิเป็นตัวเดียวกันถึงผมบอกบ่าวเฒ่าว่าเอาหนึ่งใส่นำ
ครับ ครับ ครับ
เออมันเป็นห้าเก้าหนึ่ง
ห้าเก้าหนึ่งตัวร่องนะครับเนาะ
แม่น ตัวรองครับ
อ่า
อ่า
แล้วก็เก้าหนึ่ง
แม่นครับ
เอาท่านผู้ชมนี่
เออ
นะครับ เพราะว่าพอทำ
เพราะว่าคันคันคันแม่นโค้งสุดท้ายมื้อวันที่สิบสี่เฮาจังไปเจอกันอยู่พุ่นเด้อ
กับ
อ่า
สิบสี่
ครับ
พอทำเพิ่นจะทำพิธีบวงสรวงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
บวงสรวงนะครับวันที่สิบสี่เดี๋ยวบ่าวเฒ่าก็จะไปพุ่นละ
ครับ
อ่าพอทำเพิ่นจะทำพิธีบวงสรวงนะครับอ่าหาเพิ่นได้ไก่มือพอดีเด้เนาะ
แม่น
วันที่สิบสี่ไก่มือวันที่สิบหกพอดี
ครับ อ่า
อ่าหาได้มาอันนี้ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับห้าเก้าเจ็ดอืมห้าเก้าหนึ่งนี่พอทำเพิ่นว่าห้าเจ็ดกับหนึ่งพี่น้อง
แม่น
โอ้แตะวันเลขเก่านี่ที่เห็นเป็นรูปเนี่ยเนาะ
เนาะผมก็ว่าอยู่
อืม ต้นไส้ต้นไส้ไงเลยวะเนี่ย
ใหญ่ครับมันมันมันเป็นไส้โอบโอบโอบต้นแดง
อืม เออผมเคยแต่ขี่รถผ่านวังสะพานนั่นวัง
อ่า ครับครับ
วังไอ้ห้วยน่ะ
แม่นแต่ว่าก่อนก่อนสิลงห้วยแม่นบ่มันสิมีทางเลี้ยวซ้ายหม้องเถียงหลังสูงๆหม้องพระลานหินน่ะ
ครับครับ
จ้ะ
นั่นคือเลี้ยวซ้ายเข้าไปหั่นเลยเลี้ยวซ้ายเข้าไปประมาณกิโลกิโลหนึ่ง
อืม โอ้เขาไปเลือกอยู่ตัว้นี้
โอ
แม่นเข้าไปเลิกเติบครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าน้ำตกหม้องหั้นก็เป็นตาย้านอยู่เดะ
อ่า โอ้เป็นตาย้านครับ
งามหน้าน้ำนี่น้ำไหลน้ำไหลถัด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 
ค่ะ
ครับ
โอ้ผมก็ว่าวิวดีผมขี่รถผ่าน
ครับ
อืมเอานะครับท่านผู้ชมพอทำเพิ่นว่าเอาให้พอทำ
แต่ว่ามันก็ตรงๆกับเลขปริศนาผมอยู่
อืมเอาพอทำจับให้ผมเลย
เลขปริศนาจั่งใดคะพ่อ
อ่ะ นี่
เลขเลขปริศนาผมกำลังเบิ่งอยู่นี่ล่ะ
<laughs> เอานี่พี่น้องนะครับพอทำแอดนะครับเลขทูบเปิดทำพิธีวันพระนะครับวันพระที่เจ็ดนะครับผม
อ่า
<coughs> อยู่ใต้ต้นไทรไงต้นไม้ประตูผีพี่น้องนะเพิ่นว่าเป็นต้นไม้ประตูผีไม้ประตูผีป่ะครับหรือจังไหนพอทำ
ครับ
อ่ากะเพิ่นเน้นยกขึ้นอีกจังไหนครับผมอ่าห้าเก้าเจ็ดนะครับตัวตัวที่เน้นคือหาเก้าเจ็ดเลย
ครับ
หาเก้าหนึ่งนี่เพิ่นว่าเพื่อเจ็ดเป็นหนึ่งได้อพี่น้องเด้อสองตัวก็เน้นเก้าเจ็ดเก้าห้าเก้าหนึ่ง
ครับ
เน้นตัวนี้เล่นบอกพอทำ
ครับแม่น
เน้นอ๋อเน้น
อ่า เห็นไหมเพิ่นเนี่ย
เน้นเก้าเจ็ดกับเก้าห้า
ครับ
แล้วเลขปริศนาของพ่อมันเลขปริศนาหยังคะ
นี่ครับ
อืมเลขอยู่ไหตัวนี้
แม่นมันสะดุดตาผม
อืมไหอยู่ใส่พอทำ
ให้อยู่หม่องเขาบักต้นโพออกอยู่เฮือนแม่เฒ่าผมนี่
อื
อืม
ม
มื้อนั้นแม่เฒ่าที่ไปต่อยอันมักมักของมีเนาะ
ครับ
ว่าเจ้าคือจังไดล่ะยายเจ้าจังสิเอาไม้กวาดไปสู้บักมี่อะเนาะ
อืม
เฮ็ดจังไดเอาไม้ไปทางบักมี่เจ้าของหงายหลังลงเลย
ครับ
เออผมเลยย่างไปไปส้มเอาแม่เฒ่า
อืม
ครับ
อ่า
อืม
บัดนี้ได้ได้เหลือบไปเห็นมันคือสะดุดตาแท้ซั่นดอกนี่
อืม
แล้วพ่อคิดว่าเป็นตัวใด
ตัวนี้นะบ่
จ้ะ
มันเป็นหกหนึ่งห้า
หกหนึ่งห้า
ห้องหนึ่ง
แม่น
อืม
บ่าวเฒ่าเจ้าเบิ่งดูมุมเทิงนี่ มันสิเป็นคือเลขหกแม่นบ่แต่ว่าอยู่เลขหนึ่งเห็นแม่นบ่เอออันนี้เป็นเลขปริศนาบอกสายบุญเฮาไปนำ
อืม เอาเลขปริศนาท่านผู้ชม
อืม
อ่าเลขปริศนา
ผู้ใดมัก
อ่า
ห้าหนึ่งห้านะครับเนาะบ่ได้เขียนนะพี่น้องเด้อ
อ่า เออบ่ได้เขียน อันนี้มันเป็นหกหนึ่งห้าคันให้ผมผมเบิ่งน่ะ
ครับ
ค่ะ
คือจะเป็นหนึ่งผมคล้ายๆอ๋อเลขหนึ่งห้า
อยู่อยู่หัวเลขหนึ่งครับเห็นบ่ตัวตัวตัวหนึ่งมันสิเข้มอยู่หัวเลขหนึ่งเห็นบ่
อืม อืม
อ่ามันสิเป็นเงาเข้มๆเป็นเลขหก
อืม
แต่ว่าหนูเบิ่งอยู่ไกลๆเนาะ
ครับเอาเบิ่งดู
ตามที่หนูเบิ่งอยู่ไกลๆ
เออเออ
อยู่ที่หัวเลขหนึ่งนี่นี่ตัวนี้
เออเอออยู่หัวเลขหนึ่งจะว่าตัวใดเอา
หนูว่าเป็นเลขศูนย์
<laughs> ก็นั่นแหละล่ะมันมันสิเห็นบ่คือกันได
แม่น
เออ
ถ้าหนูถ้าหนูเห็น
นี่แหละถึงว่าเลขปริศนาบ่าวเฒ่า
ถ้าหนูเห็นหนูก็จะว่าหนึ่งศูนย์ห้าเพราะว่าเลขศูนย์นี่ตัวน้อยมากเลย
อ่าตัวน้อยๆแม่นอยู่
ค่ะ
อ่าแม่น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 
เลี้ยวไปมันจะม้นมึงจริงเลย
มนมนแม่นอยู่
ค่ะไม่หนูเบิ่งอีกนะพ่อ
เอาเอาเบิ่งดู
เอาให้เอฟซี
อันนี้เลข
นะพี่น้อง
เพิ่นเบิ่ง
ปริศนาเด้อ
ก็เทื่อ
อันนั้นเลขปริศนาหาผู้มักเด้
อ่า
ถ้าผู้มัก
อพี่น้องเด้อ
อ่า
นะครับผม
แต่ว่า
อืม
ถ้าตามที่หนูเบิ่งหนูเลี้ยวไปมันก็เห็นเลยเนาะเป็นเลขศูนย์เลขศูนย์ตัวน้อยๆมันม่น
ครับ แม่นก็ก็คือกันล่ะกับงวดเมื่อกี้นี่
ค่ะ
แต่ว่าไทเฮาบ่ได้
ครับ
เอฟ ซี เฮาบ่ได้
ค่ะ
อ่าแต่ว่าสายบุญอยู่ภูเก็ตบัด
ใช้ไอ้ไอ้รูปเมื่อกี้ไอ้รูปของงวดที่แล้วยังอยู่ป่ะครับพอทำ
เดี๋ยว
อ่า
ให้เบิ่งก่อน
ที่ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อาจารย์วุฒิเราเห็นอุ้ยจังได๋ก็หนึ่งเจ็ดแล้วว่าเออเห็นละอยู่บ่เนาะ
อยู่ป่ะครับผม
เมียผมลบออกแล้วบ่
<laughs>
โอ้ลบแล้วเนาะบ่าว
อ่ะบ่อยู่กับบ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะเอาให้พ่อทำมันจับให้แคปอีกรอบหนึง
ครับผม
นี่พี่น้องนะครับวันที่สิบสี่เดี๋ยวจังไปพุ่นละครับผม
เออ
อ่าพ่อทำเพิ่นจะพิธีบวงสรวงเฮ็ดเฮ็ดหยังก็ครับผม
ไอ้บวงสรวงเฮ็ดหอปูเพชรพัชระ
หอ หอปู่เพชรพัชระได้อพี่น้องเด้อ
ครับเพชรพัชระ
นะครับเนาะเดี๋ยวจังไปถ่ายให้เบิ่งนะครับเพื่อได้โชคใกล้มือพอดี
อ่า ครับมื้อนี้ก็
วันที่สิบสี่
ครับที่ถม
ชุดจักโมงจักโมงประมาณจักโมง
ประมาณสามโมงเช้าครับ
สามโมงเช้าผมจะได้ไปแต่เช้าเลยตัวนี้
อ่า ครับ
อืมเอา
สามโมงเช้า
ท่านผู้ชม
ครับ
ต้องไปถึงพุ่นสามโมงเช้าหั่นบ่
ครับแต่ว่าก็เพื่อเพื่อไว้อะล่ะเออเพราะว่าก็กลัวๆอยู่แต่ว่าเฮาลงท้ายด้วยเก้าอะนะ
อืม อ๋ออ๋ออ๋อเก่าเก่าอืม
อ่า
อืมค่ะ
เอาท่านผู้ชม
ครับผม
นะครับผมอาจจะออกไปประมาณสองโมง
ครับ
สองโมงกว่าหน่อยๆเออทางเขามันว่าเออ
ผมก็สิติดป้ายอยู่ดอก ทางเข้าก็ได้ แม่นแต่ว่าออกพ้นจากวัดคำเก้าไปแล้วมันสิเป็นทางเขาวัดภูโลนอยู่หั่นน่ะ
ค่ะ
อืมเอาติดไปรถเข้าไปได้สะดวกนะ
อ่า วัดเอ่อ ได้ครับไปน้ำคู่ห้วยเด้เออเออเลี้ยวซ้ายไปเรื่อยๆ
<laughs> น้ำคู่ห่วยห่วย สวนทางกันมันจะสวนทางกันได้บ่เนาะรถบ่ได้เนาะ
ได้อยู่ครับได้อยู่มันก็มีหม่องหลบอยู่
ลบกันเอา เออเอานะครับแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า นี่ละพี่น้องเออ
พอทำแอดอ่าอันนี้เพิ่นอ่าทำพิธีจุดธูปขอใต้ต้นไม้ประตูผีต้นไทรใหญ่
ครับ
นะครับห้าเก้าเจ็ดแต่ว่าเพิ่นว่ากันไว้หาเก้าหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเน้นคือเก้าเจ็ดกับเก้าห้า
ครับผม
ตัวร่องคือเก้าหนึ่งหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่เนาะพอทำเนาะ
ครับ
อ่ะเอาท่านผู้ชม
เออหาเป็นจังบุญเอา
อ่าหาเป็นจังบุญเด้องวดนี้อีกรอบ
เออหาได้เฮ็ดได้สร้างซอยกันพี่น้อง
อ่ะ ครับ
เออก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อ
<laughs> อ่า
เออนึกสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นล่ะ
เอา
อืมคิดสิ่งใดก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครอบครัว
อ่า
การเป็นอยู่ให้ดีขึ้น ให้มั่งมีสีสุขเฮงเฮงปังปังพี่น้องงวดนี้
เอา เอาสาธุ
อ่าสาธุ
สาธุ
พอทำ
สาธุ
ค่ะพ่อธรรม
นะหาได้เฮ็ดได้สร้างน้ำพอทำเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม อ่า ครับผม
หาได้โชคน้ำเพิ่นงวดนี้ร่องเบิ่งอีกพี่น้อง
แม่น เออเอา
หรือผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยังเบิ่งเบิ่งซื่อๆอ่ะเป็นแนวทางหยิบจับสลากกินแบ่งลอตเตอรี่
บ่ลองบ่รู้ดอกเออบ่ไปหยังแม่นติดแนวทาง เออ ครับ
อ่าขอบคุณครับพอทำครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ